วันที่ 12 เมษาที่ผ่านมานะครับเป็นวันเกิดของน้องเมย์ผมก็เลยเฟ้นหาร้านอาหารสักร้านหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพสมุทรปราการ เพื่อที่จะพาครอบครัวนั้นมาฉลองวันเกิดให้กับน้องเมย์สักหน่อย ปรากฏว่าไปเจอร้านนี้มาครับ Bubble In The Forest นะครับเป็นคาเฟ่ and restaurant ที่สวยงามมาก คล้ายๆอยู่มัลดีฟอะไรประมาณนั้นเลยนะ น้ำสีฟ้าๆแบบนี้มีมุมถ่ายรูปเยอะด้วยและที่สำคัญเดินทางง่ายมาก ห่างจากกรุงเทพและสมุทรปราการเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วใครอยากมาที่นี่ให้เปิด GPS ขึ้นมาแล้วพิมพ์คำว่า Bubble in the Forest อยู่ที่นครปฐมแค่นี้เองสำหรับที่นี่เนี่ยเขามีการเสิร์ฟ 3 แบบด้วยกันนะ แบบแรกคือเดินมาแบบธรรมดาใครอยากทรมานเด็กเสิร์ฟให้ล่องน้ำมาเสิร์ฟแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับอีกหนึ่งแบบคือพายเรือมาเสิร์ฟกันแบบนี้เลย ทุกท่านสามารถเลือกได้เลยนะครับเห็นไหมครับคือเป็นอะไรที่แบบ ฮาดีครับสำหรับเมนูอาหารที่เราสั่งมาวันนี้นะครับก็จะมีทั้งคอหมูย่างปลาหมึกชุบแป้งทอด กุ้งผัดซอสมะขาม และนี่ครับปลากระพงทอดน้ำปลาตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะ ต้มยำกุ้งน้ำข้นคือข้นมากจริงๆ แล้วก็ปลาหมึกผัดไข่เค็มครับส้มตำรวมมิตรทะเลนะครับสำหรับเมนูนี้เราสามารถเอามาตำเองได้นะครับ และนี่คือสลัดผลไม้กุ้งทอดนั่นเอง อีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านนี้เนี่ยนั่นก็คือเมนูไข่นกกระทาที่เอามาทำเป็นคล้ายๆ ขนมครกเราสามารถเอามาทำเองได้ด้วยเช่นกันนะครับ เป็นกิมมิคเล็กๆ ของร้านเขาที่น่ารักมากเลยนะ แล้วเราได้สนุกสนานไปด้วยนะครับ แต่เรามาดูหน้าตากันครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างโอ้โหหน้าตาเนี่ยคือน่ากินใช้ได้เลยนะครับ ถือว่ามีฝีมือในระดับหนึ่ง ส่วนเรื่องราคาอาหารของที่นี่นะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าราคาไม่แรง ราคาดีมากครับทุกคนมาได้เลย และนี่ครับคือวันเกิดของน้องเมย์พอดีนะครับเขาก็จะมีเค้กมาให้ 1 ชิ้นแบบนี้ แล้วก็ส่วนลดอีก 10%และสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะจองโต๊ะเนี่ยสามารถจองผ่าน Facebook หรือ LINE ของทางร้านเท่านั้น